คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้แอดอยากจะพาคุณผู้ชมไป พัฒนา unit gundam ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ นี่ไง ที่แอดทำไว้นะครับ นะฮะ gundam Crossbone นะครับ gundam X Crossbone เนี่ย แอดอัดมาถึงเลเวล แยกถึงเลเวลเนี่ยมัน55เต็มแล้วนะครับแต่ว่าดาวเนี่ยยังได้5ดาวอยู่ต้องได้ Crossbone อีกชิ้นหนึ่ง โอ้ไม่ใช่สิใช่ได้ Crossbone อีกชิ้นหนึ่งหรือได้ชิ้นส่วน50ชิ้นเนี่ยจึงจะอัพ Crossbone ให้เป็น6ดาว หรือไม่แอดก็ต้องใช้ตัวนี้อัปเกรด เพิ่มพิเศษเนี่ยจาก5ดาวเป็น6ดาวแต่ก็ไม่คุ้มนะครับ แอดเอาเก็บไอชิ้นพิเศษเนี่ยไว้อัพไอตัว gundam ใหม่ๆที่ซุปไอเปิดกาชาได้มาดีกว่า ไม่บางตัวอาจจะได้แค่4ดาว5ดาวแต่ว่าเฮ้ยดูแล้วมันเข้าท่าแอดชอบเงี้ยก็จะใช้อันเนี้ยปึ๊บทีเดียวเป็น6ดาว เอางั้นดีกว่าอันนี้เดี๋ยวรออีกชิ้นเดียวเอง เก็บอีก50เท่านั้นเองนะครับเนี่ย อัปเกรดเนี่ย อีก50ชิ้นก็อาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าเราเปิดกาชาไม่ได้เราก็ใช้อันนี้ ใช้พิมพ์เขียวอเนกประสงค์เนี่ย50ใบ นะฮะก็สามารถที่จะมาอัพตรงนี้ได้ แล้วก็ไปดู การดัดแปลงนะครับแล้วก็นักบินขึ้นขับเนี่ยไล่ลงมานี่นะครับ ก็ การดัดแปลงแอดก็ดัดแปลงมาถึงเวอร์ชั่น10แล้วนะครับนี่ เวอร์ชัน10เห็นไหมครับนักบินก็เป็นเลเวล10นี่ฮะ แต่พลังตอนนี้เป็น77765นะฮะ แล้วติดตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ยังไอเทมตัวนี้ยังไม่ได้จะเป็น เวอร์ชัน11นะครับเดี๋ยวจะพาไปหาว่า เราจะหาไอเทมจากตรงนี้จากที่ไหนไปดูกันเลย นี่นะครับ วิธีการหานี่นะครับ ปั๊บ อยู่ที่ stage 145นี่ครับไปได้เลยนะครับนี่ ไปได้เลย145คือ stage ไหนนี่ไง ไปเลยไปฟาร์มกันเลยนะครับลองดูนะครับไม่ต้องใช้เพื่อน นะครับไม่ต้องรบกวนเพื่อนนะครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว นะครับอันนี้เราจะเลื่อนเอาตัวละครนี้ขึ้นมา ไถขึ้นไปข้างบนนะครับจะไปอยู่แนวหน้านะครับ ไถขึ้นไปข้างบนจะไปอยู่แนวหน้านี่ เอาแล้วครับเอาไปอยู่แนวหน้า3ตัวนะครับ แล้วก็อยู่แนวหลัง2ตัว นี่เรียบร้อยชนะแล้วอีกเวฟเดียว เอาละ ด่านนี้เจอบอสนะครับ อยู่แนวหน้า 2 ตัวเราก็จะดูนะว่าพลังสีฟ้าเนี่ย ลดไปถึงไหนแล้ว ถ้าพลังลดต่ำกว่าครึ่งเราก็จะดึงเอาตัวละครนะกลับถอยหลังก็คือ ดึงกลับหลังชนะซะแล้วนะครับ โอเค ป๊าบป๊าบเรียบร้อยนะครับ นี่ได้โบนัสด้วย ได้เหรียญ แคปิตอลมาอีก 1,400 นะครับ เอาละ ยังไม่มานะครับ เนี่ยต้องเข้าซ้ำนะครับ ต้องเข้าซ้ำนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ drop แต่ว่าไม่ได้ drop ทุกรอบนะฮะแต่ว่าแอดพาเข้ามาดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะครับ ก็ผู้ชมกับเพื่อนๆถ้าขาดก็ต้องเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องการชิ้นเดียวนั้นจะ drop ยากหน่อย เดี๋ยวแอดจะมาลุยหลังไมค์เข้าไปหลายๆรอบนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ การดัดแปลงนะครับ แล้วก็นักบินขึ้นขับ นักบินเนี่ยแอดใช้นักบินตัวนี้ นี่นะฮะใช้ Lock On Star Toad นะครับ นักบินชื่อ Lock On Star Toad ตอนนี้เลเวล 10 ค่าการฝึกฝนได้ 124 ทับ2ทับ 3,000 โอ้โห น้อยมาก น้อยมากเลย ถ้าจะอัพเพิ่มใช้ยังไงเนี่ยนี่เนี่ยเอาแล้วครับ ถ้าจะอัพ เลเวลของนักบินต้องใช้เหรียญครับ ใช้เหรียญใช่ไหมครับ ใช้เหรียญแคปิตอลเนี่ยนะครับ นี่กับ level up โดยใช้นักบินต้องเอานักบินที่เหมือนกันนะฮะ นักบินที่เหมือนกัน อันนี้ยัง1ดาวอยู่เลยเหรอ เออ นักบิน1 1ดาวอยู่เลย นี่ฮะ ต้องใช้นักบินที่เหมือนกันนะก็คือเป็นตัวซ้ำนะครับ ไม่มีแล้วเราไม่มี เมื่อไม่มีตัวซ้ำเราก็ต้องใช้ เหรียญแล้วครับ นี่ฮะ อัพจากเลเวล 10 เป็น 11 ต้องใช้เหรียญ 5,000 นะครับ ใช้ 5,000 เหรียญ เราลองดูนะครับ level up ปั๊บ นะฮะ พอจาก 11 ไป 12 ขึ้นเป็น 5,500 และ 12 ไป 13 ขึ้นเป็น 6,000 นะ13 ไป 14 6,500 14 ไป 15 7,000 นะฮะ จะขึ้นเรื่อยนะครับ ขึ้นเรื่อย นะเดี๋ยวแอดไปจัดการหลังไมค์นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิดเนี่ยส่วนค่า status ของนักบินก็อยู่นี่ครับ โจมตีไกลนี่แม่นยำพลังแฝง นะค่าป้องกันเป็น0นะเนี่ย อันนี้แหละที่เราจะต้องหาทางเติมนะครับ ป้องกันเป็น0เลยเธอจะลุยอย่างเดียวได้ไง โจมตีไกลด้วยนะครับ Lock On Star Toad เนี่ยนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปจัดการหลังไมค์อ้าวกด up level อีกเป็น 16อ้าวโอเคออกเลย แล้วก็ไปดูการฝึกพิเศษนักบินเนี่ยฮะ ฝึกพิเศษนักบินก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นักบินคู่กับ mobile suit โดยใช้เจ้าหุ่นบอลในบอล robot เนี่ยมาใช้ได้นะครับ นี่บอล robot นี่ นะฮะ เลือกนักบินที่มีเลเวลสูงสุด ใช่แอดเลือกอันนี้เนี่ย ถ้าเลือก เนี่ยโปรดเลือกนักบินที่มี2ดาวขึ้นไป ก็2ดาวถูกแล้วครับ เราจะไปอัพใครเนี่ย นะ Mobile Suit ข้อมูลบินศึกนักบินพิเศษแอดไม่แน่ใจเดี๋ยวพลาดแอดไปทำหลังไมค์ดีกว่านะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันไม่มีตัวซ้ำ นะฝึกนักบินมันจะต้องเลือกนักบินถ้าฝึกคนนี้ นะเนี่ยฝึกคนนี้ก็จะต้องดูอ่ะเราจะใช้อะไรเนี่ย นะมี best match มีอะไรนะมาดูข้อมูลได้นะครับ โอเคพอเป็นไกด์นะครับมีปลดประจำการมี reset การฝึกฝนได้ แล้วก็ที่เขาขับก็คือขับตัวนี้อยู่เนี่ยฮะ นี่ Lock On Star Toad อ่ะ ส่วนซีรีส์ gundam เนี่ย Lock On เนี่ยน่าจะอยู่ gundam หลังๆเนี่ย น่าจะอยู่ gundam Double O แบบไม่แน่ใจนะถ้าจำอาจจะจำผิด นักบินมี86นะครับจำนวนนักบินสูงสุด 2,000 โอ้โห นักบิน 2,000 คนแต่แอดมี86โอ้ยตายแล้ว กระจ้อยเดียว นี่นะครับนี่ก็ ถ้าเราจะดูการอัพตัวละครต่อไปอะไรลองอันนี้มาใหม่ ได้6ดาวเต็มเนี่ย อะไรเนี่ย ซันไดเมะ gundam ไดโชกุนอ๋อ gundam ไดโชกุนนะครับ ก็เป็นเลเวล6นะฮะ เวอร์ชัน6อัพมาเป็นเวอร์ชัน6เวอร์ชัน6ถ้าจะอัพต่อแต่ตอนนี้ อุปกรณ์อ๋อมันพร้อมอยู่แล้วครับ item พร้อมแล้วก็ใส่ auto เลยใส่ auto ปั๊บ นี่ครับปึ้ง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  เนี่ยเรียบร้อยแล้วขึ้นมานิดนึงแล้วเป็น6716นะครับค่าพลังเป็น6716นะ ค่า CP นะครับพลังต่อสู้อ่ะ ปั๊บเป็น6820นะครับขึ้นเลเวล7เรียบร้อยไอ้เวอร์ชัน7นะครับ เวอร์ชัน7เสร็จแล้วยังต่อได้อีกอ้าวใส่เลย เอาละครับปรากฏว่าขาด1รายการนะครับขาด1รายการ เนี่ย รายการนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับวิธีการหาเนี่ย เห็นไหมครับเข้าไปที่ stage 85ก็ได้130ก็ได้ เดี๋ยวแอดไปทำหลังไมค์นะครับ พอให้เพื่อนๆก็ดูเป็น guideline นะครับ นักบินขึ้นขับเราสามารถเปลี่ยนได้นะ เฮ้ยเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนไม่ได้โดนล็อก เฮ้ย นักบินไม่มีอ่ะโดนล็อกอ่ะ เดี๋ยวดู skill นะครับ skill นี่ ยังจัดอยู่11เนี่ยไอ้นี้ skill ใหม่เนี่ย skill ดาบเนี่ย skill ประชิดเนี่ยโหน้อยมากเลยต้องเพิ่มหน่อยแล้ว พอการพัฒนา skill ก็ต้องใช้เหรียญอีกแล้วเห็นไหมครับใช้เหรียญ capital อีกแล้ว ตอนนั้นใช้เหรียญเยอะมาก เนี่ย ใช้เหรียญเยอะมากเลยเหรียญแอดไม่ถึงล้านแล้วนะครับจากล้านกว่านี่เหลือ900,000แล้ว เอาละเอาไว้แค่เลเวล10ก่อน10เต็ม30โอ้โหยังต่ำมากเลย ยังได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็มาดัดแปลง unit เนี่ย ดัดแปลง unit เนี่ยก็จะมีชิ้นส่วน แต่ก็จะเข้าไปเลือกชิ้นส่วนนะครับ เนี่ยฮะ เลือกชิ้นส่วนอันนี้เนี่ยอะไรอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งอะไรเป็นชิ้นส่วนแรก นะ เนี่ย ชิ้นส่วนแรกโดยมากแอดจะตั้งเป็นชิ้นส่วนเพิ่มพลัง HP นะครับ High Power แอดจะใช้3ขวดเลย นะฮะ ใช้3ขวดแล้วก็สวมเลยปั๊บ ปั๊บ นี่ฮะโอเคมาแล้วครับนี่ พลังต่อสู้เพิ่มเป็น 6,900 แล้วใช่ไหมครับ 6,900 แล้วเดี๋ยวก็แอดจะเพิ่มชิ้นส่วนอันนี้เป็นวิ่งเร็วเพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็วนี่อันที่2เนี่ย แอดก็จะใช้ความเร็วสูงสุด การเพิ่มความเร็วนี่มันจะมีแบบ มีนิดเดียวนะครับแบบเพิ่มความเร็วนิดเดียวมีระดับ1 2 3อ่ะ วิธีสังเกตจะสังเกตยังไงเอ่ยสังเกตจากขีดนะ สังเกตจากขีด เฮ้ยนี่มันจะเหมือนกันหมดเลยเนี่ย อ่ะแอดใส่ไปอันหนึ่งก่อนแล้วกัน นี่นะฮะเสริมพลังอันหนึ่งก่อน เนี่ยความว่องไว ปั๊บ นี่ฮะเรียบร้อย เนี่ยเสริมความว่องไวเรียบร้อยแล้วนะครับ และต่อไปแอดก็จะเสริมชิ้นส่วนลำแสงนะครับ ลำแสง นี่ชิ้นส่วนการโจมตีด้วยลำแสง แอดจะเลือกอันที่มันมีขีดอย่างเงี้ยขีดนี้หลายๆขีดนะครับมันจะแรงที่สุด เพราะมันจะมีอยู่สามส่วน นะครับใส่ไปเลยนี่นะครับพลังก็จะเพิ่มขึ้นเป็น6966แล้วนะครับอันนี้เป็นการ ชิ้นส่วนป้องกันลำแสงบีมนะครับแอดจะใช้อันที่ใหญ่สุดนะฮะ อันใหญ่สุดเป็นอันไหนเอ่ย น่าจะเป็นอันนี้นะครับอันบนนี่แหละ นะใส่เลยใส่เลย เอาละครับเป็นเท่าไหร่69 69 69นะครับ ต่อไปจะใส่ อันนี้เป็นการชิ้นส่วนการโจมตีด้วยวัตถุ และจะใช้ เอาที่มันเยอะสุดนะอันนี้ก็แล้วกันนะครับเยอะสุดใช้กระสุนหลายๆลูกนะฮะกระสุนหลายๆ นี่6973แล้วนะครับมาอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันกระสุนนะครับแอดจะใช้ที่เยอะๆนี่เลยนี่เยอะๆเลย นะฮะก็จะเพิ่มเข้าไปอย่างนี้นะครับปั๊บ ใช่ไหมฮะก็จะเพิ่มไปอย่างนี้ นะฮะเพิ่มเสร็จแล้วเราสามารถที่จะมาอัพตรงนี้ได้อีก นี่ครับมาเสริมพลังตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ยังเป็นเลเวล1นะเพิ่มให้เป็น10ได้นะครับ เนี่ยเพิ่มให้เป็น10เลื่อนขึ้นไป วิธีการก็คือจะใช้ชิ้นส่วนในนี้ก็ได้ หรือแตะตรงเสริมพลังก็ได้ ถ้าใช้ชิ้นส่วนในนี้ก็แตะเข้าไปแล้วก็ไปเลือกเนี่ยได้หมดได้หมดนะเสริมพลัง ในนี้ที่นี้มันมีน้อยแอดไม่เอาแอดจะใช้อันนี้ อันนี้ครับเสริมพลังด้วยอันนี้ ปั๊บเห็นไหมอันไหนมีเยอะใช้เลยครับ บวกเลยนะครับ นี่บวกเลยบวกเลย1 2 3 4 5เนี่ยไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ดูเลเวลนะครับ บวกไปแล้วก็ดูเลเวลนี้ด้วยมันถึงเลเวล10หรือยัง เฮ้ย นะครับ เอาละครับ6 7 7แล้วนะเอาไปเอาอันอื่นมั่ง หานี้มั่ง7แล้วหาต่อให้ครบ10นะครับ เอาที่มีชิ้นส่วนเยอะๆนะมันเหลือเฟือนะครับ เอาแล้วครับ10แล้วเรียบร้อย max แล้วนะครับเต็ม max แล้วนะ กดเสริมพลัง ปึ๊บนี่ฮะ มันก็จะเต็ม10มันก็จะมีตรงนี้เลข1ตรงนี้เป็นเลข10เนี่ยฮะ โอเค ปิดเลย เรียบร้อยนะครับพอเสริมพลังเสร็จแล้ว กากบาทเลย พลังค่าพลังลบ CP ก็จะขึ้นเป็น 7,000 แล้วนะครับเห็นไหมฮะ เราสามารถที่จะจัดการได้ เนี่ยทุกๆชิ้นเลย แล้วก็พอเต็มแล้วก็มาต่อตรงนี้ได้อีกนี่ฮะมาใส่ตรงนี้ได้อีกนี่ครับนี่ ฮะมาเพิ่มตรงนี้ได้ ก็เดี๋ยวแอดไปทำค่อยๆทำหลังไมค์นะครับเป็นภาษาไทยก็เล่นง่ายอยู่แล้วนะครับจัดการได้ง่ายอยู่ก็ status ก็จะขึ้นมาเป็น 7,000 แล้วนะครับไปดูซิว่า โอ้ตอนนี้ขึ้นมา เป็นอันดับ2แล้วนะครับต่อจาก gundam โบนนะครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับ นี่ Gundam War นะฮะภาคแรก เห็นไหมครับ สนุกแล้วนะครับ ก็ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับกับ Gundam War แล้วก็ gundam Eternal ด้วยทั้งสองภาคเลย Eternal ในภาคล่าสุดนะครับ Gundam War นี่น่าจะเป็นภาคแรกของ Bandai Namco นะครับทั้งคู่บริษัทเดียวกันนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ